จริงๆแล้วอะแม่หมอจะบอกว่ามันมีพรสวรรค์พรสวรรค์หนึ่งนะที่ถ้าใครมีติดตัวแล้วมันจะเลิศมากเนาะเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเดจาวูเดจาวูแปลว่าการที่เราเดินทางไปที่ใหม่ๆที่แปลกๆแล้วเรารู้สึกว่าคุ้นเคยกับที่นั้นแต่มันมีคำอีกคำหนึ่งที่ตรงข้ามกับเดจาวู มันน่าจะใช้คำว่าวูจาเดหรืออย่างไรไม่รู้แต่แม่หมอเพิ่งต้องมาตระหนักรู้ว่ามันมีคุณสมบัติหนึ่งอะค่ะของคุณสมบัติเนี้ยอยู่ในคนที่เขาเรียกกันว่า introvert เพราะอะไร อาการจะประมาณว่าทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่ที่เดิมๆซ้ำๆแต่อารมณ์สดใหม่เสมอเช่น คนที่ชอบอยู่กับตัวเองอะเขาจะไม่ใช่ทำเอาอารมณ์เบื่อเช่นเมื่อวานเขาอารมณ์แบบไหนก็แล้วแต่วันนี้ว่าเขาอยู่กับตัวเองเขาจะไม่เอาอารมณ์เมื่อวานมาเกี่ยวเขาจะอยู่กับปัจจุบันขณะ เช่นถ้าเขามานั่งโต๊ะตัวเดิมเขาก็จะเรียนรู้ว่าตอนนี้อารมณ์เขาเป็นยังไงกับโต๊ะตัวนั้นมันมีอารมณ์สดใหม่กับที่เดิมๆซ้ำๆเขาสามารถทำกิจวัตรประจำวันเดิมๆซ้ำๆอยู่กับตัวเองเดิมๆซ้ำๆได้โดยที่ไม่เบื่อเพราะเขาไม่เอาอดีตมาคิดไม่เอาอนาคตมากังวลเขาอยู่กับโมเมนต์นั้นว่าอ๋อวันนี้โต๊ะฉันเป็นแบบนี้วันนี้ถ้วยกาแฟฉันเป็นแบบนี้อ๋อวันนี้ฉันรู้สึกแบบนี้วันนี้ฉันมองนกมองฟ้ามองดาวเป็นแบบนี้มองดินเป็นแบบนี้อาอารมณ์ฉันเป็นแบบนี้ฉันแต่งตัวแบบนี้เพราะฉะนั้นคนประเภทเนี้ย จะน่าอิจฉาคือเขาสามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันเดิมๆซ้ำๆแล้วก็อยู่กับตัวเองได้ดีโดยที่ไม่มีอารมณ์เบื่ออาจจะมีเหงาบ้างเบื่อบ้างแต่เขาจะมีอารมณ์สดใหม่เสมอในการทำอะไรก็แล้วแต่เพราะเขาอะมีพลังงานของการโฟกัสกับปัจจุบัน เราจะเรียกว่า introvert หรืออะไรก็แล้วแต่แต่หมอจะบอกว่าคุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติพิเศษมากนะคะลองสังเกตตัวเองดูว่าเราสามารถทำกิจวัตรประจำวันเดิมๆซ้ำๆโดยไม่เอาอารมณ์เดิมๆมาเกี่ยวเราสามารถเรียนรู้ณปัจจุบันว่าเรามีอารมณ์อะไรกับเรื่องนี้เราอินอะไรกับเรื่องนี้เราโฟกัสอะไรกับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่การทำอะไรจำเจซ้ำซากแต่มันคือการทำกิจวัตรประจำวันเดิมๆซ้ำๆที่อารมณ์ อยู่กับปัจจุบันและสดใหม่มันทำให้คนประเภทนี้เขาทำอะไรได้อย่างยั่งยืนและเกิด skill หรือเกิดทักษะได้ดีกับงานงานนั้น และ ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่านี่คือสิ่งที่น่าเบื่อนี่คือสิ่งที่ไม่น่าตื่นเต้น คน introvert หรือคนที่เขามีพลังงานโฟกัสกับปัจจุบันขณะเขาจะเป็นคนที่มีสมาธิโฟกัสแล้วเขาไม่ได้สนว่าใครคิดยังไงกับเขาเขาแค่โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้ากับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของเขามันเป็นการเล่นกับตัวเองมันเป็นการเรียนรู้ตัวเองมันเป็นการปรับอารมณ์ความสุขกับตัวเองเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้จะไม่ได้พูดหรืออธิบายว่าฉันมีความสุขนะเขาจะทำตัวเหมือนน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองและมีความสงบแล้วเผลอๆอ่ะมีความขี้เล่นหรือมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่เลิศมากเพราะฉะนั้นการอยู่กับตัวเองเป็นพรสวรรค์ที่พิเศษมากแต่การอยู่กับตัวเองด้วยอารมณ์ที่อยู่ณปัจจุบันขณะยิ่งเป็นพรสวรรค์ที่พิเศษแล้วก็มันฝึกกันได้นะคะแต่จริงๆใครที่มีพรสวรรค์นี้ติดตัวแม่หมอรู้สึกว่า เป็นคนที่ดูน่าอิจฉา เพราะว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะสามารถเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น ใช้เวลากับสิ่งนั้น เรียนรู้ตัวเองและเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนางาน พัฒนาอารมณ์เขาควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นหนึ่งหน่วยที่เขาแลก หนึ่งหน่วยที่เขาเหนื่อย หนึ่งหน่วยที่เขาลงพลังไป มันได้ การเรียนรู้ได้การเติบโต ได้การเรียนรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ การไม่สะสมความเครียด การมีสมาธิ การได้ผลงาน และการได้เติบโตทางอารมณ์และความรู้สึก และการได้ ตกผลึกอยู่กับตัวเองไปพร้อมๆกัน